ทางสมาคมร้านอาหารเชียงใหม่กันบ้างค่ะได้คาดการณ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจได้เล็กน้อยหากเทียบกับยอดขายที่ลดตัวลงกว่าครึ่ง นายธนิตชุมแสงนายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ระบุถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ให้สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมประกอบการท่องเที่ยวน้อยมากหากเทียบกับความต้องการท่องเที่ยวของประชาชนโดยร้านอาหารทั่วประเทศมีประมาณ สี่แสน ร้านซึ่งเกือบจะเท่ากับสิทธิ์ที่สามารถใช้ในโครงการที่กำหนดไว้ ห้าแสน สิทธิ์อีกทั้งการตั้งวงเงินใช้ในร้านอาหารไม่เกิน ห้าร้อย บาทนั้นน้อยเกินไปและมองว่าประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นคนภาคกลางที่จะเดินทางไปใช้สิทธิ์ในพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากสามารถขับรถไปท่องเที่ยวเองได้เพราะหากบินมาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือก็จะเสียค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วเครื่องบินที่มีราคาสูงกว่า
ทางด้านของนายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ยังได้ระบุนะครับว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งอาจจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายได้ของร้านอาหารที่ในระยะหลังหดตัวไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่สามารถกระตุ้นการจับจ่ายได้เทียบเท่ากับโครงการคนละครึ่งนะครับหรือว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันโดยภาพรวมการท่องเที่ยวในขณะนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถือว่าลดลงไปมากโดยเฉพาะชาวจีนที่ลดลงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงมองว่ารัฐบาลควรจะสื่อสารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวของไทยและมีมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ
ถ้าดูแล้วก็ไม่น่าจะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบถ้าดูแล้วนะมันไม่น่านะฮะแต่ถ้าทางกลับกันเนี่ย ร้านอาหารในเชียงใหม่เองเนี่ยที่เรา สอบถามกันเนี่ยเรายอดเราเนี่ย หดลงถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนี่ยอย่างแย่ๆก็หายไปครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวแคมเปญตัวนี้มันก็ไม่น่าที่จะทำให้ เกิดเกิดการกระตุ้นทำให้ ในตัวผู้ประกอบการน่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะให้แสดงให้เห็นว่า ประเทศเรามีความปลอดภัย รวมทั้งการที่จะต้องจำแนกแยกย่อยนิดหนึ่งว่าอย่างเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราเคยได้รางวัล เราเราได้รางวัลเมืองที่ปลอดภัยที่สุด แห่งหนึ่งของโลกอย่างเงี้ย อย่างเชียงใหม่รัฐบาลก็ต้องโปรโมทเชียงใหม่ไปเลยใช่ไหมว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยจริงๆ
เขาเป็นมุมมองนะครับ